โกงค่ะ เอาไข่ออกสามใบได้ไหม ตังค์ที่ขาดอยู่สามบาท มีรายได้ล้านกว่าบาท สวัสดีค่ะ เจนันพันล้านนะคะ อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ จบป หก เองค่ะ เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะคะ อยู่ที่สมุทรสาครค่ะ เปิดมา สิบ ปีแล้ว ก็ตอนนี้ก็ยังดำเนินการอยู่นะคะ แต่ที่ดำเนินการอยู่เพราะว่ามันเป็นติดพันมาตั้งแต่เมื่อ สาม ปีที่แล้วค่ะ ตั้งแต่โควิดมา ธุรกิจเริ่มทรุดตัวลง ซึ่งเมื่อก่อนนะคะ เปิดบริษัทมาปีหนึ่งมีผลประกอบการอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านถึง สามสิบ ล้านบาทต่อปีนะแต่ตั้งแต่โควิดมา สาม ปีที่แล้วนะคะ จนมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนักกว่าเดิมอีกค่ะทุกคน โดนโกงค่ะ กระโดดไปรับงานราชการค่ะทุกคน แต่ไม่ได้รับเองนะคะ เป็นไปรับทรัพย์เขาเพราะว่าบริษัทเราไม่ได้เคย contact กับราชการ ช่วงแรกๆก็เบิกได้ดีค่ะ งานทั้งหมดรับอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท แต่พอจะลองงวดสุดท้าย ทุกคนทราบใช่ไหมคะว่างานราชการมันไม่มี advance ค่ะทุกคน เราก็เอาเงินของเราเนี่ยไปลงให้เขาก่อน พอเอาไปลงปุ๊บงวดสุดท้ายเราคิดว่าเราจะได้ ห้า ล้านบาท เพราะว่าเราส่งงวดงานไปแล้ว กลายเป็นว่าทั้งทุนทั้งกำไรหายหมดเลยค่ะทุกคนเขาให้ทนายความแจ้งมาว่า ถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องเอา เหมือนโดนอะไรทุบหัว คือเหมือนสติจะแตกเลยนะช่วงนั้น จนตั้งสติได้ว่าอ่ะโอเคโดนโกงใช่ไหมก็จริงๆเราทำหลายทางค่ะ แต่มันไม่ไม่บรรลุผล เพราะว่าทุกอย่างต้องใช้เงินหมดเลย จนที่สุดก็ไปร้องเรียนที่ในวังอ่ะแต่ก็ยังไม่ได้ผลเลย คนที่เขานั่นคือเขาก็มียศสูงอ่ะก็เลยเราเลยทำเขาไม่ได้ จนมาวันหนึ่งต้องไปเบิกเงินในใน Aumkomsun นะคะ ออกมาหมดเลยทองก็ขายรถสิบเอ็ดคันขายไปหกคันขายหมดเลย ก็ยอมรับสภาพไปค่ะ แต่รายจ่ายมันเท่าเดิมทุกคน วิกฤตแม้กระทั่งว่าแค่กระปุกไปซื้อมาม่ากับไข่ เอาไข่ออกสามใบได้ไหม ตังค์พี่ขาดอยู่สามบาท เนี่ยคือคือจุดต่ำสุดคือจุดพีคแล้ว จนมีความรู้สึกว่ามันอยู่ไม่ได้แล้วมันต้องหาอะไรทำช่วงนั้นเราชอบไปเข้าไปใน TikTok แล้วก็มาเจอแอปแอปหนึ่งค่ะทุกคน ก็คือแอป Droprich ทักเข้าไปใน TikTok ว่าเอ้ยสนใจ เพราะว่าไม่ได้สต็อกสินค้าเลย แล้วก็ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งด้วย จนถึงวันนี้แปดเดือน มีรายได้ล้านกว่าบาทแอปตัวนี้มันหลอกลวงหรือเปล่าโน่นนี่นั่น แต่พอเรามาสัมผัสเรารู้รู้สึกว่าใช่นี่เลยมันทางออกของเรา มีทุกอย่างให้อะอยากรู้อะไรไม่ต้องเสียตังค์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากขอบคุณนะคะบอสกุมภานะคะ ที่สร้างแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมา ที่สร้างรายได้ให้กับรากหญ้าในทีมงานแม่มีอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็ทำได้ ต้องขอบคุณบอสจริงๆ ขอบคุณระบบ Droprich ที่สร้างตัวนี้ขึ้นมาค่ะ